ีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีผู้ติดตามผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์คลิปให้เยอะๆนะครับผมนะวันนี้เป็นรนะีวิวของชุดดักไก่นะชุดดักไก่เดี่ยว31บ่วงชุดดักไก่แบบเดี่ยวชุด31บ่วง,วงนะครับผมนะฮะอ่านะนะนะชุดนี้เป็นชุดทองเหลืองแล้วก็หลักเหล็กนะชุดทองเหลืองแล้วก็ชุดเหล็กนะจะมีทั้งสองเลย นะครับผมนะก็เอ็นเอ็นเบอร์เจ็ดสิบสีใบไม้แห้งแล้วก็สีดํามีทั้งสองเลยนะครับผมสีใบไม้แห้งแล้วก็สีดานะครับหลักเหล็กแล้วก็หลักทองเหลืองงานพันหลัก,เป,ลลกเป็นงานลายพรานนะครับคุณลูกค้าเป็นงานลายพานมีตัวล็อกทั้งหมดเลยมีตัวล็อกทุกชุดเลยนะครับผมนะจะมีระบบล็อกนะครับผมนะก็ ผมบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะทั่วประเทศไทยนะทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับคุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมงานสวยชัดเจนนะงานสวยนะครับผมงานสวยงานผลักลายผ่านนะครับทองนะครับผมนะครับผมนะสีก็สีดํากับสีน้ําตาลนะครับผม โอเคนะไม่ขึ้นสนิมนะข้อดีของทองเหลืองคือไม่ขึ้นสนิมนะคุณลูกค้านะไม่ขึ้นสนิมนะครับผมช,กกนะชุดดักไก่นะชุดดักไก่สามสิบวบวงนะเป็นชุดนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับผมสามารถทักมาทงางไลน์ผมได้นะบเบอร์ติดต่อผมนะฮะแล้วก็มาดูของผีเสื้อนะผีเสื้อยี่เป็นหลักสี่สบองบวงนะครับคุณลูกค้าผีเสื้อยี่เป็นหลักสี่สบองบวงนะหลักทองเหลืองนะ เป็นงานหลักทองเหลืองนะครับคุณลูกค้าเอ็นสีใบไม้แห้งนะครับเอ็นสีใบไม้แห้งนะครับผมงานผลักสีดํางานผลักสีดํานะครับผมงานสวยนะงานสวยอันนี้เป็นหลักเหล็กนะแล้วก็หลักทองเหลืองกับหลักเหล็กนะมีทั้งสองเลยลูกค้าชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นเลยนะครับผมนะก็สําหรับคนไหนที่ตามหานะชุดกไก่นะชุดดักไก่นะ นะพร้อมส่งนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับพร้อมส่งคุณลูกค้าพร้อมส่งทุกจังหวัดเลยนะครับผมก็สามารถทักมา,าทางเบรอร์ติดต่อผมได้นะฮะเป็นไลน์นะครับผมก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับผมก็สําหรับวันนี้นะผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้าผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ